โอเค
เอาโอเค เอามาเร็ว มาเร็ว ไปเบิ่งแง่บนดูเขาห้องน้ำขี้แตก โอ้มาแล้วมาแล้ว
ไปฉี่เฉย
ไม่ปวดท้อง เอาโดดเลยหนึ่ง เอาเร็วเร็วอินเร็ว อินเร็วเร็ว โดดหนึ่งสองสาม
เอาพร้อมกันหน่อย ลันลันขึ้นไปโดดพร้อมกันเร็ว
ครับ ครับ ช่างเขาไม่เป็นไร ฮะอะไร อะไรเขาไม่เห็น
ๆ
หิวข้าวจำไว้นะ
คนหิวเข่า
หิวข้าว
หิวนมหิวเข่าไว้เขากิน ง่ายง่ายมักบัวแหง ใช่ แน่นล่ะคนท้องหิว คนหิว โดดหนึ่งสองสามเยี่ยม เอาเร็วเร็วเออ
Jumper เย้ Jumper ลัน Jumper
จึ๊บ เออ
ลันลันดูก่อนนะอินอยู่ข้างล่างลูกอินอยู่ข้างล่าง
จูบดินคักเลยนะนะ เร็ว เจ้า ไอ้ยังไงก็เอิ้นน้องน้อง
น้อง น้องยินดิ เป็นน้องยินเลย ลดระดับลงเป็นน้องแล้ว
โอ
เออ่
เก ง เอาโดดมาเร็ว โดดมาเร็ว ฮะ
พูดไหม ตาบอกว่ายาย
เออเก่งเก่งเก่ง เอาขึ้นมาเร็ว
เอาพร้อมกันเลยทีนี้กระโดดพร้อมกันเลย เร็วกระโดดพร้อมกันเลย มากระโดดพร้อมกันเลยพร้อมกันเลยนะ
มาทางนี้ทางนี้อินมาเร็ว
โอเคโอเคมา
อินหนึ่งหนึ่ง
มาพร้อมกันเลยพร้อมกันเลย
โดดเร็วโดด
เอาเลยพร้อมกัน
หนึ่งสองสาม เอาโดด โดด เอ
เอาสิลูกเอาสักมุมเอาสักมุม
โดดเลยโดดเลย โดดโดด
เอามุมนี้เอามุมนี้
เอามุมใหม่มุมใหม่เอาโดดเลย
ถอยออกสิให้พี่โดดให้พี่โดด
เอาเขาจะเอาป้ายด้วย โอ
โอ้โห
้ เอาโดดหนึ่งสองสาม
เอาลงเลย
โอ้ลันลันก็เซเนาะเหมือนกันแหละ
ขึ้นโอ้ เอาโดดมา
เอา
ลูกวางไว้ขึ้นไปขึ้นไปกับพี่อินไป
จำ
ขึ้นไปเลยลูกขึ้นไป
เอาไปไหน